เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสมบูรณ์ปัญญาธนกร นายกเทศมนตรีเมืองควนลัง เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการรณรงค์คัดกรองมะเร็งเต้านม โดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านม Mammograme ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสตำบลควนลัง เฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในโอกาสเจริญพระชนมพรรษาครบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ประลัมพิธีบริเวณลานจอดรถ ณ สำนักงานเทศบาลเมืองควนลัง ซึ่งมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองควนลัง ปลัดเทศบาลเมืองควนลัง รองปลัดเทศบาลเมืองควนลัง หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าฝ่าย พนักงานเทศบาล พนักงานจ้าง ทุกสำนัก กอง อาสาสมัครแกนนำสุขภาพเทศบาลเมืองควนลัง และประชาชนทั้ง สี่สิบเอ็ด ชุมชน เข้าร่วมในพิธีดังกล่าว โดยมีนายเทียนเมฆธลวัน ปลัดเทศบาลเมืองควนลังกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน และพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สิบ เพื่อส่งเสริมให้สตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส มีความรู้ ความเข้าใจ และทักษะในการตรวจเต้านมด้วยตัวเอง ได้รับการประเมินปัจจัยเสี่ยงโรคมะเร็งเต้านม และได้รับการตรวจเต้านมโดยแพทย์ หรือบุคลากรทางการแพทย์ รวมทั้งได้รับการตรวจเอ็กซเรย์เต้านม โดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ Mammograme และเพื่อส่งเสริมให้สตรีกลุ่มเสี่ยง และผู้ด้อยโอกาส ผู้สงสัยเป็นโรคมะเร็งเต้านม ได้รับการส่งต่อ เข้ารับการตรวจชิ้นเนื้อ และเข้ารับการรักษาตามมาตรฐานวิชาชีพ โดยกำหนดดำเนินงานระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองควนลัง จำนวนเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท